สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ลมมาแล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมมีเชือกสายพานมาแนะนำให้พี่น้องชาวว่าว ได้ฟังกันนะครับ และก็ตัดสินใจในการเลือกใช้แต่ละ ชนิดนะครับผม อ่ะตัวนี้ตัวนี้เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ย้ำนะครับเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า มิล เป็นเชือกสายพานที่ผมได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ครับของปีนี้นะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีข้อต่อนะครับ นี่ คือไม่มีข้อต่อยังไง คือม้วนนี้นะครับ ผม ได้เอามาใช้เพื่อจะปล่อยว่าวนะครับ เป็นม้วนที่ดี ครั้งแรกผมคิดว่ามันจะมีข้อต่อนะครับ แต่ไม่มีนะครับ ม้วนนี้ไม่มีนะครับ ผม หรือใครอาจจะ อ่า บางทีมันอาจจะมีก็ได้นะ ตรงที่ผมไปซื้อนะพี่น้องชาวว่าวคือผมพยายามเลือกม้วนที่มันดีที่สุดนะครับ ย้ำนะครับ เลือกม้วนที่มันดีที่สุดไม่มีข้อต่อนะครับ ผม แต่เราก็ไม่รู้ว่าอ่าทางทางทางโรงงานเขาจะสอดไส้หรือเขาจะ อ่าเขาจะมีข้อต่ออะไรประมาณนี้ไหมครับ แต่เชือกที่ใช้มันก็ดีนะครับ ผม ตัวนี้คือ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ของมีจำกัดนะครับ น่าจะมีประมาณ สิบห้า ม้วนแค่นั้นนะครับ ย้ำนะครับว่า ไม่มีข้อต่อนะครับ ที่ผมที่ผมแกะออกมานะครับ ใช้เองไม่มีข้อต่อนะครับ หรืออาจจะมีข้อต่อก็ได้นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องไปเสี่ยงเอา แต่คือหลักๆก็คือ เชือกดีนะครับ แข็งมากเลยตัวนี้ไม่มีข้อต่อนะครับ อ่ะ โอเคสำหรับสองม้วนนี้นะครับ คือมันไม่มีข้อต่อเบอร์ หนึ่งจุดห้า มิล ถ้าใครอยากได้เอาไปลองจริงๆนะครับ ทักมาหาผมเลยของมีจำกัดนะครับ มีแค่สิบห้าม้วนแค่นั้นครับผม โอเค สำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นเชือกที่ผมแบ่งให้พี่น้องชาวว่าวไปขายกันนะครับ ปีเมื่อกี้นะครับ เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้นะครับย้ำนะครับ อาจจะมีข้อต่อนะครับถึกม้วนดีๆหน่อยอาจจะไม่มีก็ได้ครับผม แต่ส่วนมากจะมีนะครับ อาจจะมี ข้อต่อหนึ่งบ้างสองข้อต่อบ้างสามข้อต่อบ้างนะครับอ่ะ พี่น้องเจอข้อต่อปุ๊บพี่น้องก็มัดดีๆนะครับ ผมมัดดีๆนะครับ มัดแล้วก็ขอดดีๆนะครับ เพื่อไม่ให้เชือกมันหลุดนะครับ ตัวนี้ก็คือมาแนะนำนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับ ผมใช้มาตั้งแต่ปีเมื่อกี้แล้ว หนึ่งจุดห้า มิล ผมปล่อยว่าวก้านลานสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ขาดนะครับ ไม่เคยขาดเลยนะครับ นอกจากจะตัดกันขาดนะครับ สำหรับม้วนนี้ หนึ่งจุดห้า มิลฝากไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับ อ่ะเบอร์สะตัวนี้เบอร์ เบอร์สองมิลนะสองอ่าเบอร์สองมิลนะครับ ตัวนี้ นะครับ ถามว่ามีข้อต่อไหมครับ เบอร์นี้นะครับ มีครับ มีนะครับ ผมพูดและผมกล้าพูดเลยว่ามีนะครับ พูดจากใจไม่ต้องเฟกอะไรนะครับ ผมมีนะครับ แค่มีเราก็ไปต่อเอานะครับ ข้อต่อนะครับ ผมกล้าพูดเลยอยู่ในประเทศไทยนี่ เชือกสายพานที่ผมเล่นมานี่ ที่ผมเห็นนะมันมีข้อต่อกันหมดนะครับถ้าเป็นเบอร์สองมิลขึ้นมานะ สองมิลขึ้นมามันมีมัน ทุกที่แทบจะมีข้อต่อนะครับยากมากที่จะไม่มีข้อต่อนะครับย้ำนะครับยากมากที่จะไม่มีข้อต่อ นอกจากม้วนนี้นะครับม้วนนี้ไม่มีข้อต่อ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ร้อยนะครับแต่ที่แกะดูม้วนหนึ่งคือมันไม่มีนะครับตัวนี้ก็เลยเลยกล้าพูดนะครับส่วนม้วนนี้ก็อาจจะมีนะครับเชือกที่ดีคือเชือกเคลือบสีมาแบบนี้นะครับแข็งนะครับตัวนี้นะครับ อ่าตรงจากโรงงานเลยผมก็พยายามบอกให้โรงงานเขาผลิตอย่าให้มันมีข้อต่อนะครับผมอย่าให้มันมีข้อต่อนะครับ อย่าให้มันมีข้อต่ออ่ะผมก็พยายามคัดม้วนที่มันดีที่สุดมานะครับย้ำนะครับคัดม้วนที่มันดีที่สุดมาให้พี่น้องชาวว่าวได้เล่นกันนะครับผม นะครับ แต่คือภาพรวมคือมันอาจจะมีข้อต่อเราก็ต่อใหม่ให้มันแน่นๆนะครับถ้าเราไม่ต่อเปอร์เซ็นต์ขาดมันก็สูงนะครับเพราะว่าเขาอาจจะโรงงานเขาอาจจะขอดขอดไว้ธรรมดานะครับ อ่านะครับตัวนี้ผมก็กำชับมานะครับเบอร์สองมิลนะครับสามารถปล่อยว่าวได้ขนาด อ่าเบอร์ว่าวประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับถึง สองเมตรห้าสิบก็ได้นะเอาตรงๆเลยสองเมตรห้าสิบก็ได้นะครับ นะครับตัวนี้นะครับสองมิลโอเคตัวนี้มาไซส์เบอร์สามมิลเลยนะครับผม สามมิลนะครับม้วนนี้นะครับ ม้วนนี้ก็อาจจะมีข้อต่อนะครับผม ครับแต่ก็พยายามคัดม้วนที่ดีที่สุดนะครับ สามมิลนี่ผมแนะนำว่าให้ปล่อยถ้าปล่อยจริงๆนะเบอร์สามมิลนะเอาสัก เชือกผมนิยมนะว่าประมาณสองเมตรยี่สิบขึ้นนะครับถึงสามเมตร ถึงสามเมตรห้าสิบก็อยู่นะครับเบอร์นี้ถึงสามเมตรก็อยู่นะตัวนี้เบอร์สามมิลนะครับตัวนี้คือไซส์ใหญ่เลยนะครับราคาจะอีกหนึ่งราคานะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ประมาณโอ้ หนักหนาหนักอยู่นะครับตัวนี้เป็นเบอร์ สามจุดห้า มิลนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีว่าวขนาดสามเมตรนะครับดันๆหน่อยแบบอุ้ยตึงมือใช้เชือกสีมันขาดประมาณนี้ก็ลองเอาตัวนี้ไปนะครับสามเมตรนะครับผมว่าเอาอยู่นะ สามถึงห้า เมตรเอาอยู่แน่นอนหกเมตรก็เอาอยู่ในความคิดผมนะ เพราะว่าเชือกค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับเวลาว่าวมันขึ้นเชือกสายพานมันก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็จะขึ้นสูงขึ้นขึ้นซันนะครับ ประมาณนี้อ่ะสำหรับเชือกสายพานชุดนี้นะผมก็มาแนะนำให้พี่น้องชาวว่าวได้ดูกันนะครับว่าแต่ละชนิดมันเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็มา อ่าแบ่งความรู้ให้พี่น้องนะครับในการเลือกซื้อนะครับถ้าใครสนอกสนใจนะครับนี่ ดูครับ ถ้าใครสนอกสนใจเชือกสายพานผมนะครับอยากจะเอาไปเล่นนะครับช่วงนี้ลมหนาวก็ทักมาหาผมเลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่เคยสั่งกับผมแล้วก็น่าจะรู้ราคาว่าประมาณเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็คือ อ่า ใครสนใจนะครับก็ อ่า ทักมาทางเพจนะครับเพจ Facebook ผมนะครับย้ำนะครับเพจ Facebook เพจจริงคนติดตาม หมื่นแปดพัน นะครับที่มีรูป ผมจะถือว่าวนะครับเป็นรูป Facebook นะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลแล้วก็ TikTok ผมบ่าวเจ๋งคนอุบลแล้วก็ อ่ เฟซบุ๊ก ทางเพจนะครับฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้ก็มีเชือกดีๆมาแนะนำให้พี่น้องชาวว่าวได้ชมกันนะครับอำลาด้วยคลิปนี้ครับสวัสดีครับ